What
ฮะ
เย้ยพี่เต้ยถอย
โอ้ยอะไร
ตัวระเบิดสองตัวตัว
ทำไมมันเป็นเงี้ย
โอ้ย
ระเบิดสองตัว
ทำไมเป็นเงี้ย
ไอตัวนั้นก็ระเบิดเหรอ
ฮะ ฮะ
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละที่ผมโดนอ่ะ
ฮะ
อุ้ยแคนมาข้างนอกหน่อย ช่วยหน่อยครับ อุ้ยหน้าขวาจะไปตัวระเบิดนะตัวระเบิดนะระเบิดนะระวังระวังระเบิดระเบิด
ว้า
อุ้ยโอ้ย ลอย ชุบชุบชุบ นิ่งๆใจเย็นใจเย็นไว้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
easy boy
ตายเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
<laughs>
แม่งห้ามใกล้เลยนี่หว่า
เกือบตาย
คนมองห้ามเลยอะ โห
ตีด้านหลังแล้วมันระเบิดเหรอหรือว่าอะไรงงมาแล้วเนี่ย
ไม่พี่ถ้ามัน
ใช่เมื่อกี้
แนบตัวผมมันระเบิดเลย
ฟอสยืนเอาหน้าจูบมัน
อุตส่าห์จะเข้าไปตีให้ ปั้มเลย
โอ้ยโดนระเบิดรอบสอง
<laughs>
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดถังขยะมันแบบเอาของใส่ลงไปแล้วลบทิ้งได้มันจะดีมากเลยเหี้ย <laughs> เอามาตั้งไว้เป็นแฟชั่นเฉย
จะนอนไหมหรือว่า ช่างมันเถอะ
ๆแล้วแต่ไงก็ได้ ว่าเพิ่งคืนที่เท่าไหร่
นอนก็ได้นะ
คืนที่สี่
อืมเอ้ยขนของออกมาหมดยัง
ยังไม่โหดหรอกมั้ง monster นี่ยังไม่โหดนะเนี่ย <laughs> รอกู
ของ
<laughs> ยังไม่นอน
ไปสอง
ของ
นอนไปหลายรอบ
รอกูไปสองตัวแล้วเนี่ย
<laughs> นี่ขนาดขโมยอุ้ย เอาไปเลยครับเอาลมร้อนร้อนมีคนร้อนมีคนร้อนร้อนเหรอครับขึ้นมาอาบลมเหรอครับ
เออ
<laughs>
ตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยมีคนวิ่งไปหาพี่โลสองตัว
1 2 3 4 1 2 3 4โอเค ปลูกกันแล้วกันปลูกเท่าที่ได้กัน จะได้มีอาหารโตๆฮะ
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ อ๋อ
ปริปริปริ
โอ้
ระวังปรสิต
ปลูกมันปลูกมันฝรั่ง
ใครจะเพิ่มเวลมั้งครับมีสองอันครับ
กูไง
<laughs>
<laughs> กูไง ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ในบ้านเนี่ย
อ๋ออยู่ในบ้านนะเฮ้ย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 อู้
เออ
โอ้โหอู้ เออนั่นแหละนั่นแหละโง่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 
อ้าว
เออ
เย้ย
เออเฮ้ยหลุดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงอุ้ย
ว้ายลวง อ่ะลวงสอง
โอ้รวมสอง
ความเหี้ยคืออะไรรู้เปล่าคือแบบว่า ไปโดนรั้วเหล็กแล้วตาย <laughs>
กูเข้าบ้านด่วนเลย
เชี่ยไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน อ๋อ
อันนี้พี่เต้
<laughs> อ้าวเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกดเลยอ่ะ
<laughs> มีแต่คนมือไวแฮะ
<laughs> ไหนว่าอธิบายที่หัวใจเมื่อกี้คืออะไรครับผม
หัวใจเมื่อกี้มันจะเป็นการเพิ่มเลือดให้ตัวเองอีกหนึ่งหลอดนะฮะหนึ่งหัวใจ
อืม
โดยการแลกกับ3เลเวล
ว้าว
เงียบกันทำไมวะ <laughs> เหมือนรออะไรกันนะ
ของผมไป <laughs>
อ๋อมันคือรักกันไหมหัวใจมันอยากสนอง
โอ้โห
เออ
อืม
นี่กระดูกไหม
ว้าว
หลังเก่า
ไปด้านล่างเหรอ
หลังเก่า
โอ้มีของกิน
แม่กระดูก
เอาน้ำไปเติมข้างล่างเนี่ย
ของกินอยู่บ้านหลังนี้เต็มเลย หลังนี้มีของเต็ม
อ๋อโอเค get แล้ว
โอเค
get แล้วไปเอา
ตุบตุบ
อันนี้ยังไม่มีไอ้นั่นน่ะ
ไม่เอากระดูกเหรอ
อันไหน โอเค
หน้าประตู
มีถังอยู่ที่เต้ยเปล่าถ้าจำไม่ผิด
ใช่
ใช่ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เข้าออกบ้านปิดประตูกันได้ดิวะ
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
เราทำอันนั้นไหม เออโละเราทำ texture plate ดีกว่ามั้ง
โอเค
ในบ้านอะ
โอเค
เดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวพี่ทำเองก็ได้
แคน จะเอาถังเหรอ
โอเค
นั่นนี่
โอเคขอบคุณครับ
ขยายฟาร์ม
เอาเป็นไม้เนาะ โอเค
นี่ไอตัวนี้เลย
ตัวไหน
ไอตัวนี้เลยไม่ชอบปิดประตู
ใครวะ
<laughs> ฟอสอ่ะ <laughs> นายจะทำเราตายกันหมดรู้ไหมคนอย่างนายนะฟอส
ไม่รู้เรื่องเลย
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องปิดไม่ต้องกดปิดประตูแล้วเดินออกไปเดี๋ยวมันก็ปิดให้ เดินเข้ามาเดี๋ยวมันก็ปิดให้
เดินเข้ามาเดี๋ยวมันก็ปิดให้
จริง
ถ้าเกิดทำให้ถ้าเกิดเราเดินเข้ามามันซอมบี้ด้วยไม่ใช่เหรอ
อ่ะลองดู เนี่ยมันปิดให้
มันปิดให้
เนี่ยเห็นเปล่า
ถ้าเดินออกจะเหยียบอย่างเดียว
อ้าวแล้วทำไมข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ข้างหน้า เอ๊ะ
ไม่มีอะไร
อัปเดตใหม่เหรอ
ลอง
ไม่ใช่มันเป็นอยู่แล้วคือถ้าเกิดเราไปแล้วเราเหยียบแบบมันก็อารมณ์เหมือนสั่งให้มันเปิดอีกรอบอ่ะ
มันก็
ไม่ผมนึกว่าหมายถึงว่าแบบทำด้านหน้าไว้ด้วย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำด้านหน้าไม่ใช่ทำด้านในอย่างเดียวก็พอด้านหน้าก็กดเปิดปกติไง
ใจ ถ้าเกิดทำด้านหน้าจะแม่งซอมบี้แม่งเละ
<laughs>
โอ้โฮเข้ามากันเป็นว่าเล่นเลยสิถ้าอย่างงั้น <chuckles>
อืม
ไปตัดไม้กันเถอะทุกคน
อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิงผมไอ้โอ้ยโดนสองดอกเลยเฮ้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 ย
แล้วไปตรงนั้นมาอุ๊ย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยไล่พังหมดแล้วโอ้ย
โอ้โห พังเหรอโอ้โห พังจริงด้วย
ซอมบี้มา
อยากโดนอุ้มจังค่ะ
เย้ยวันฟอร์ออยู่ข้างบ้านเลยปะโท
อยากโดนอุ้มแบบไหน
อุ้มเด็ก
<laughs>
<laughs>
จริงๆอยากได้รั้วกว้างกว่านี้นะ แต่ว่ามีคนทำฟาร์มไว้ ติดอะ
ขยายเพิ่มดิ
เดี๋ยวขยายเพิ่มก็ได้นะ
โอเค
หมายความว่าไง
มันเกะกะ
ฟาร์มเหรอ
นั่นแหละ
คนทำ
อ๋อ แค่ทำฟาร์มใช่ไหมเมื่อกี้โอ้
เพิ่งเข้ามาเองใจเย็น เพิ่งมาจากต่างมิติเอง แล้วทำไมผมต้องมามิตินี้ด้วยเนี่ย <chuckles>
ซอมบี้ ใครก็ซดมาม่าอยู่
ต้องแยกของหน่อยแล้วล่ะ ของรกจัดเลย
เอาพวกเนื้อกับหนังไว้ในนี้นะ
ไม่ค่อยมีหินกันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แยกไว้ให้แล้ว
โดนอีกแล้ว
<laughs> น้ำตอดน้ำตอด
เฮ้ยในเมื่อวางนี้แล้วก็หนับไปวางข้างนอกสิเอ้ย
ใช่ไงเอาหนามวางรอบๆ
เออเนี่ยถ้าจะขุดหินขุดเหมืองมาขุดตรงนี้นะไอ้หลังฟาร์มอะ
โดนไปโดนมา
มีที่ขุดดิ่งลงไปอยู่
ตรงนู้นสำรวจยังอะครับ
ตรงไหนจ๊ะ
กูว่าเดี๋ยวได้มีคนตายจริง
เกิดอะไรขึ้น
ๆมีคนวิ่งตัดหน้าผมตอนขุดรั่ว
ขุด
ไอเนี่ยฟอร์สอันนี้อะ
รั่ว
ไปสำรวจยังตรงนู้น
อะไรอ่ะฝั่งไหนอ่ะ
นู่น
นู่นไหนวะ นู่นก็คือที่เรามาไงพี่
นี่เหรอเรามาจากทางนู้นเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่
อ๋อแล้วนู่นน่ะ
พี่มาจากไหนไม่รู้แต่ผมมาจากทางนู้น
<laughs>
รอบๆสำรวจหมดแล้วเนาะ
ทะลุมิติมาบู
ผมเผลอไปจับ Tesseract มา
<laughs>
<chuckles> แล้วอยู่ดีก็มาโผล่นี่ อ๋อกดดูกระเป๋ากดตรงนี้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้ โอเค อืม นึกว่าผีลอยได้ <chuckles> เดินออกมาเจอแต่คนลอย
ผีลอยได้
อาเต้ยไม่ใช่แล้วอุ๊ย
ปลาเขาไม่ข้าม <laughs> วู
<chuckles>
แม่
หมุนเป็นเกลียวด้วย
ยืนดูอะไรฮะ
ไม่ต้องห่วงไว้พี่ เรายังเหลือที่ไม่ได้ไปที่หนึ่ง ปราสาทโจร
ไหน อยากไปจัง ก็มาสิครับโจรเหรอครับ
รอโอ้รอ part น่าจะรอ part หน้าซะมั้งกูว่าเนี่ย
<laughs>
ไปเลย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 ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว มีที่กรองน้ำยังไง
อยากไปอะ
ยังอ่ะยังไม่ทำ
ทำไมชอบเครื่องกรองน้ำจัง
เออ
ต้องใช้อ่ะ
อยากไปแต่ไม่มีอาหารจะหมดแล้วอะ
เดี๋ยวขุดทราย กี่อันนะ
ใส่ในกล่องมี
หกสี่
อ้าว
ไหนโจรตรงไหนอะบอกหน่อยสิ
ไม่บอกไม่บอก ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกปล่อยให้สงสัย
บอกหน่อย
เอ้ย เราแบ่งเราทำกล่องแบ่งกันเลยใช่ไหม
อะไร
แต่กูยกกล่องไปก็ได้นี่หว่า
อะไรไปตบปลาด้วย
<chuckles>
อุ้ย
ยกกล่องไปเลยเด้อ
เฮ้ยชาวประมงว่ะคุณชอบตกปลาเออคุณชอบตกปลาเข้ากับ character คุณพอดีเลยเนี่ย
What <chuckles>
บังเอิญที่ไหน
อืม
ว้าว
อืม
ไม่ฉากแรก <laughs> ตอนแรกไงตอนเจอแคนที่ย้อนอดีตอ่ะก็แคนแม่ก็ยืนตบปลาอยู่ได้ทำไหม
โอ้อะ <laughs> อ๋อ
ไอ้ยา <laughs> เฮ้ยคุณนี่ ไม่ลืมตัวตนเก่านะเนี่ย
Character
คาแรกเตอร์
เอาตบปลาตบปลาไม่ใช่ตบกู <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระชากสร้อย
<laughs>
อะไรเขาเนี่ยเล่นอะไรเขาเนี่ย อุ้ย ตกใจ เราไม่ต้องใช้ประตูรั้วใช่ไหมคือเราโดดข้ามปีนเอาเลย
อุ๊ย
เปิดข้างได้เลย ได้อันนี้แล้ววางไหนพี่โล
<laughs>
ที่
อะไร
ได้ละ
กรองน้ำ
เนี่ย
กรองน้ำ
เต้ยมาดิดิเต้ยมาดิดิ ลองเดินมาดิ
มาเลย
อืม <laughs> ไปดีกว่า
<laughs> ไม่ธรรมดา
รู้ รู้ทันอะโอ้
ไปกันไปกันไปกัน
ทางไหนอะ
ไปไหนวะ
ไปไหน
ประชา
มีอาหารพร้อมยังอะ
ถังน้ำอะ
มีอาหาร
ถังน้ำอยู่ไหนจะทำที่ใส่น้ำไว้ในบ้าน
ทำแล้ว
นี่ไงอ่ะ
ฮะ
เนี่ยใต้ถังเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ้าวเหรอ อ๋อไม่เห็นใต้ถัง มีอาหารอื่นไหมนอกจากไอ้ที่ปลูกอยู่อะ
กูในนู่นน่ะในกล่องนู่นน่ะพี่ในกล่องข้างในอ่ะมียังไม่ได้ปิ้งเลย พูดถึงเรื่องอยากกินหมูปิ้งเลยเยอะ
ว้าว
ไหนวะ
นี่อ่ะกล่องเนี้ยมีหมูกับไก่
ไก่งวง
อันนี้กินได้นะพวกโซดาเนี่ยมันเพิ่มหลอดอาหารด้วย
วันนี้จะไม่นอนกับพี่เตย
ทำไม
จะนอนกับฟอส
เฮ้ย
วันนี้ตึ๊กก็จะนอนกับแค
นอนเบียดเหรอ <laughs>
แคนรออยู่เร็วๆ
แหม่ กำลังตกปลาอยู่
ไอ้
โอ้โห
ไม่ว่าง
<chuckles> มืดแล้ว
มึง
มืดแล้ว
จะ in character แล้วนะ มืดแล้ว
<laughs>
เนี่ยที่ใส่ปลาเนี่ยเอาบนหัวเนี่ยนอนทีนี่ กินเลยแล้วจะทุบเตียงทำไม เอาแยกนอนแยกไว้นอนด้วย เสนียดจัด
อยู่นี่ดีกว่า
อุ๊ยสามคนอบอุ่นจัง
<laughs>
ไหนอยู่ไหนโอ้ นอนด้วยนอนด้วยนอนด้วยนี่นอนแนวนอนเลย
<laughs>
หัวทุกคนหอมจริงๆ
ฟอสตะกี้ตดเหรอ
นั่นจะเอา
เมื่อคืนฟอสตดเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว
พี่โรเปล่า
ไม่เป็นไรกลิ่นเมื่อ
ไม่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 
กลิ่นมัน ไปโดนเต้ยมากกว่า
โดนเตย
<chuckles> เต็มหน้าเต้ยเลย <chuckles>
มาตามมาผมทำเรือไว้แล้ว
ไปยังไงไปเอาอาหารก่อนทำอาหารค้างไว้
โอ้แต่เช้าเลยพวกนี้
แต่เช้าเลย
ซอมบี้เนี่ย ใครจะไปรับไหนครับ
โอ้
เฮ้ยตรงนั้นประตูอะไรอะบ่อน้ำเหรอ
ฮะ
น่ะตรงนั้นเหมือนมีประตูหรือบ่อน้ำอะไรอะหรือว่าหลุมอะไร
ไหน ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุมหลุมพอหลุม
น่ะไม่เห็นเหรอ หลุมเหรอ
ไหนวะ
เนี่ยหลุมหลบภัยอะใช่ปะ ท่อระบายน้ำ
ไหน
ไม่เห็นเหรอ
มองไม่เห็นเอออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หลุมนี่หลุมหมอ
หลุมเปล่าหลุมเปล่า
มันคืออะไรอะดูก่อน
ไม่ใช่ว่ามันเป็นไอ้นี้นี่
อ๋อเอ็มเอล
ที่อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำ
อ๋อเหรอ
เออใครมีที่ขุดเหล็กอะผมไม่มี
มีฮะ
อืม
ทำไมหรอ
คุณละเจอ emerald มันมีบล็อก emerald อ่างเก็บน้ำอะ
ไปทุกคนไปขึ้นเรือ
เก็บอะไรวะก็อ่างเก็บ
คือเรือก็มี
<laughs> อ่างเก็บน้ำอยู่ใต้น้ำโอ้ชี้ที่สมอง
อันนั้นเหรอ อพาร์ตเมนต์นั่นเหรอที่เป็นโจรนั่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นผมไปมาแล้ว
ไหนอะ ไม่เห็นอะไรเลย
อุ๊ย ลืมไป
เหรอ
เดี๋ยว
รับฉันหน่อย
อ๋อใครไปกับคุณโลอะไปกับฟอก็ได้ ฟอพี่มาแล้ว
อ้าว
อู้
เฮ้ยเห็นปะการังเหมือนเดิมว่ะ
ไปเลยเฮ้ยเสียงอะไรร้องวะ
เออแอคเกอร์นอตหลังเรา
รีบไปรีบไป
ตัวอะไรอะ
ที่ทำ
ควายเหรอ
หมูป่าหมูป่า
หมูป่า <chuckles> นึกว่า
ควายธนูไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นแมนชั่นนั้นมันลอยได้นี่หว่าบอส
อืม
แมนชั่นมันยกตัวอยู่
เออ
ไหน
นู่นนะ ข้างหน้าเรา
ไหน
บ้านฮะ
ข้างหน้าเรานั่นไง เห็นกันหรือยัง
ยังไม่เห็นเลย นี่ปรับ7อ่ะ
ไม่ไงมาถึงมันก็เอาแล้ว
มาแล้ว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 โอ้ย วิ่งเลยวิ่งเลย
อืม
ว้าว
บุกมันนะ
อย่าไปกลัว อยู่หลังผู้หญิงไว้
โอ้
หลังผู้หญิง เฮ้ยยังไงวะยังไงวะเฮ้ย
<laughs>
NPC โดนจับ
เฮ้ย
มี NPC โดนจับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอ้ย หลบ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 โอ้ยหลบ
โอ้โฮ หญ้ามันบังได้ heart ด้วย ได้หัวใจด้วย
กูฆ่าไม่เคยได้หาเลยต่อให้กูได้กูก็ไม่ได้ของกู
ปึ๊บ ไม่รู้ ไม่รู้
อุ้ย
ไม่รู้กูขึ้นไม่รู้กูขึ้นหนีแล้ว
อุ้ย อุ้ยแย่แล้ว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 
ไม่รู้เข้ามาข้างในแล้ว
อุ้ย
ตาย
อ้าล้มล้มช่วยด้วย ช่วยด้วยแขนทางนี้โอ้ยล้มสองแขน
<chuckles>
ชิบหาย
ก็ล้ม
ล้มสอง
แล้วไปดู
โอเค
เหรอวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โหตีตั้ง3 ทีแล้วนะ
โอ้
อยู่เฉยๆพี่
ลืมทำโล่
อยากได้โล่เหมือนกันอย่างเงี้ย
เตรียมแต่โอ้ย
มันมากันแล้วรีบปีนขึ้นมารีบปีนเข้ามาข้างในมันไม่มี
โอเค
ปีนยังไงนะ โอ้
ชิปกดชิปค้างอ่ะ
โอ้ยล่วง
ได้แล้ว
โดนถีบตกเลยโอ้มึงส่งขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยกูก็กำลังเข้ามานี่ไง
โดนยิงล่วงเลย อ้าว พี่โลอ่ะ
กูล่วง
โหโดนล้อมโดนล้อม
ไอ้เหี้ย
พี่ผมว่ามันถึงเวลาแล้ววะ มันถึงเวลาแล้วพี่
แป๊บนะแป๊บนะ
มันถึงเวลาที่ผมต้องใช้สิ่งนี้แล้ววะ
อะไรอะ
หมุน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 อุ้ย มันแรงจังอะช่วยด้วยแคนออกไปช่วย
ปึ๊บ
เยอะไหม
ด้วยไม่งั้น
เยอะเกินผมล่อเดี๋ยวผมล่อให้เดี๋ยวผมล่อไปให้
ได้ โล่อยู่ไหนโล่อยู่ไหน
โอ้
ผมกันผมหนาตัวผมหนามากตัวผมหนามาก
เดี๋ยวขุดให้
โอ้
โอ้เจ็บ
ไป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 
โอ้
ไปไปไป โอ้
โอ้ยืด
ผมออกไปได้
รีบกลับเข้าไปเดี๋ยวผมตามผมปีนเดี๋ยวผมปีนตามไปเร็ว
อาหารผมน้อย
เอายังไม่เสร็จเหรอ
โอ้จะตาย
เออหลัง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 โทษโทษลืมเตือน ลืมเตือน
โอ้โฮ
โอเคปีนเอาปีนเอาปีนเอา
ตายตาย
ปีนเอาปีนเอา ปีนเอา
โอ
โอ๊ยเชี่ยด้านหน้า
้
โหเต็มเลย
เยอะ พี่5 นาที3นี่หว่า3ทุกคนได้เวลาขโมยของข้างในบ้านแล้วเร็วเขา อุ้ยเอเมรัลโอ้
ไหนเข้าทางไหนวะเนี่ยยังไม่เห็นทางเข้าเลย ขุดเข้าเลย
โอ้ยมึน
โอ๊ยโดนไล่อยู่กูโดนไล่อยู่ด้านนอกอ้อ
เอาพี่ยังปีนขึ้นมาไม่ได้เหรอ
ปีนมา
ยังไม่ได้ยังปีนไม่เก่ง
ชิปค้างแล้วก็โดดมาพี่3บล็อกอะมันเพิ่มระยะเป็น3บล็อกอะไรที่มันสูง3บล็อกพี่กดโดดอะไรได้หมด
ไม่ทันอะ
ข้าวข้าว อุ้ยไอตะเกียง
โอ้ย ไอ้เหี้ยทางนี้มีทางเข้ากูลืมอุดทางเข้าทางนี้มีทางเข้าแย่แล้ว
อุ้ยมี มี bucket อุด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 
เออ
โอ้
โอ้โฮ
โอ้ย เยอะโอ้โห
เห็นติด เฮ้ยเฮ้ย ข้างบนเหรอ <laughs> ว้าว
อ๋อผมฆ่าตัวถงชิบหายละ
อะในประเทศตนเอง
ตีคนเดียวเลยวะ
ยุคหินแล้วเอา
พี่แคนหาย
พี่กำลังเอาชีวิตรอดอยู่
<laughs>
พี่กำลังอยู่ใต้ดิน
เขาไปขุดหินละ
กำลัง
พี่ไหนพี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในน้ำไม่ต้องสนใจเสร็จยังอะด้านบน
อยู่ไหนอะแคน
เหมือนจะหมดแล้วละมั้ง
ตรงนี้เพียบเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย ถึงด้านบนสุดละ
ไม่เสร็จยังอะด้านบนเสร็จยัง
โอเคแครอทโอเค
ข้างบนยังไม่เสร็จ
ได้
ถ้ามันยังไม่เสร็จก็ทำไปก่อนเดี๋ยวพี่จัดการเองไม่เป็นไรชิวๆอยู่แล้ว
<laughs>
กำลังหาเหล็กอยู่
ว้าว
เองก็ได้สู้ๆทุกคน
ว้าว
ขอโทษที่ไปช่วยไม่ได้นะแต่ตอนนี้ติดปัญหาอยู่
<laughs> ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งเกงกอง <laughs> ไม่ขำเหรอขำในใจก็ได้สิ
นั่นลาวา
สุดยอด ฆ่าโจรฆ่าโจร เฮ้ยมาทางนี้ดิ อุ้ยอุ้ย อุ้ยสับเดียวสับเดียว
อะไรวะ เอ้ยจะมืดแล้วอ่ะ
ใช่จะมืดแล้ว
งั้นเราก็คงกลับไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่
คือมันจะไม่หมดเลยใช่ไหมมันจะเกิดเรื่อยๆแล้วถ้าเราช่วย NPC อ่ะ
มันจะเกิดเรื่อยพี่ ก็เหมือนเป็นนั่นนะเหมือนป้อม ฮะถ้าเราช่วย NPC เราก็ต้องรีบลากมันไป
อืม
อืม
ใครมีน้ำมั่งอ่ะ
อยู่นี่ก่อนคืนนึงเหรอ
ใครมีถังน้ำหรืออะไรมั่ง
เออพี่มี2อันเลย
ไม่
พี่เจอในกระแปง
เฮ้ยนี่ไงผมเจอน้ำแล้ว
นี่ฟอส นี่ขันไป
ไหนวะ โมย
เจอเพชรเลยเหรอ <laughs> เขาเจอเพชรเลยเหรอโจรนี่พวกโจรนี่มันเอาเพชรมาจากไหนวะ
ขโมยมา
เพราะมันเป็นโจรไง
<laughs>
<chuckles>
ถาม
ให้ทำยังไงได้ล่ะ
ถามแรก ไหนอยู่ไหนกันจะได้เอาน้ำไปวาง อืม
อืม ซูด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 
โอ้
โอ้โห
พี่แคนอยู่ไหนวะเนี่ย <chuckles> พี่แคนอยู่ข้างนอกคนเดียวนี่หว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อยู่ใต้ดินพี่ขุดเหมืองอยู่
<laughs> ไม่เป็นไร เขาโหดเขาโหด <laughs> เขาคือ
ไอ้เหี้ยสายมน
ผู้มาก่อนการ <laughs> เฮีย ปั่นจัดไม่ใช่ยืนตบปลาอยู่นะไอ้แคน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
<laughs> ฮาเลยนะ
ยืนตกปลาก็ตายสิตอนเนี้ย
โอ้
<chuckles>
<laughs> อืม ห่อ โอ้ยโอ้ยอะไรยิงจากไหนโอ้บนหลังคาบนหลังคาโอ้ยเหี้ย
อะไรวะพี่
มันอยู่บนหลังคาสุดเลย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย